กระชากมาแล้วตัดเข้ากลางบิวแล้วกรรมการว่าไง
เอาอีกแล้วเหรอครับใช่ไหม
อีกแล้วครับผมอีกหนึ่งจุดโทษครับโอ้โหหนองบัว
จู ดูว่ามันเป็นจุดโทษแบบไหนกันครับดูเอกนิษฐ์เปิดมาแล้วโดนเข้าช้า
โอ้โหนิดเดียว
ก็อาจจะต้องให้ครับแล้วคนยิงคือบิลโรซิมาครับ ย่องมาแล้วครับย่องมายึกยักยึกยักแล้วสัดด้วยขวาแล้วโอ้โห
เอ้า กิตติกรพุ่งถูกแล้ว
แต่ว่าบอลมันเบียดเสานะใช่
เร็วไปนะบอลมันเร็วนะครับ
ก็ออกนำ 1-0 ครับเชียงใหม่ยูไนเต็ดโดยบิลโรซิมาครับ แล้วย่องมาครับดูเล็งที่ลูกแล้วย่องย่องย่องมาแล้วซัดด้วยขวาไปที่เสาขวานะครับ
ออกข้างนะครับมาครับกระชากบอลเข้ามาและเปิดเลี่ยนๆเข้ามาและจังหวะนี้ครับเอสดูเกโรโดครับผมเรียบร้อย
ประตูที่2มาจริงๆแล้วครับคราวนี้เป็นการเข้าทำครับดูการพลิกบอลของทางเอกนิษฐ์ครับพลิกแล้วหายเลยครับทัศนพงษ์ไม่ทันครับ
สวย สวยจริงๆครับเอกนิษฐ์จังหวะนี้บอลยังอยู่ครับเบอร์สันครับจ่ายบอลกลับมาครับ
แล้ว
แฮมิลตันครับ ดีนารี่ครับโอ้โหแล้วจ่ายมาครับธวัชชัยจังหวะนี้ขวาเรียบร้อยโอ้โห
ประตูที่1ครับมาแล้วครับของหนองบัวครับตีมาตื้นมาติดๆเลยครับธวัชชัยครับโอชาโรดครับใช่ไหมก็ยิงประตูครับการต่อบอลลูกนี้ออกขวาว่างๆเลยครับแล้วยิงเข้าไปครับธวัชชัยครับ
ครับผม เปิดมาครับบิวแถมก็มาครับเอสคูเดโลครับตัดเข้าตรงกลางครับแล้วบวรแล้วปัดโค้งเรียบร้อย
โอ้โห นอกจากไม่ล้ำแล้วสวยด้วยครับการเข้าทำลูกนี้ของทางเชียงใหม่ครับโดยบวรตามปลาครับแล้ว 3-1 ไปเลยครับโดนลูกนี้เข้าไปคือสวยจริงครับดูการตอกส้นมาปั๊บแล้วเอสคูดิโดยกเลยครับ
ครับผม
ยกแล้วไม่ล้ำด้วยครับบวรพักอกแล้วยิงด้วยขวาสวยจริงๆครับลูกนี้ด้วยว่าเดี๋ยวได้ level up อีกเกม
ครับผมอ้าวครับแฮมิลตันครับยังอยู่ครับแฮมิลตันได้ขวาแล้วเอายิงด้วยซ้ายครับโอ้โหเรียบร้อย
โอ้โห เอาคราวนี้จบจริงครับแล้วจบแบบไพโรธก็ไม่ไหวครับคือยิงเต็มข้อแบบบอลพุ่งเป็นปืนใหญ่เลยครับดูการเข้าทำลูกนี้ของหนองบัวบ้างครับกว่าจะได้ครับ
โอ้โหลุ้นไหลตลบเลยจริงๆ
มาตรงกลางครับขึ้นมาเยอะเหมือนกันจ่ายต่อมาแล้วเข้าซ้ายซัดเลยครับ
มีครับแล้วมาครับจิรพันธ์ตบเข้ากลางครับทาจิราลี่แล้วเรียบร้อยครับผมโอ้โหขวาเบาๆครับ
โดยบาลอสทาเลลี่ครับของหนองบัวพิชยะครับโอ้โหครับดูกันเข้าทำครับลูกนี้ต่อบอลตรงกลางมาออกขวาแล้วมีขวาเนี่ยมีถึง2คนให้เลือกครับ
ครับ
เนี่ยครับเราเลือกออกขวาสุดมาจิรพงษ์มาถึงทาเดลี่แกยิงเลยครับ
ได้ครับแล้วดูครับยังได้อยู่ครับและจังหวะนี้ยานิกโบลี่ได้เข้าขวาแล้วยิงเรียบร้อย
โอ้ โอ้กำลังจะบอกว่าหันกลับไปเจอกองหลังซะแล้วแต่ว่ายานิกโบลี่ยิงได้ครับยิงได้แล้วออกนำอีกครั้งครับเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับ
นี้ครับสถานการณ์เนี่ยมันทำให้ทางฝั่งของบัวพิชยานี่คือลำบากอีกแล้วครับ
โอ้ มาดูครับว่าได้หรือเปล่าเอาแล้วแฮมิลตันได้ด้วยครับ
ครับผม เอ้ามาครับแฮมิลตันได้บอลแล้วจังหวะนี้แล้วคือเอ้ากรรมการยังไงโอ้กรกฎเข้าไปบอกเอ้ย
เอ้า โอ้โห
ยังไงครับ
โอ้ขอเลยครับคือ
โอ้ดู จุดโทษที่5ครับแล้วดูจังหวะนี้ครับนี่โอ้โหนิดเดียว
แล้วดูครับคุณนัทคุงครับหนองบัวครับ
ทาเดลี่ครับจะเป็นคนยิงเอาครับเอา มานัดคุงครับจะยิงเข้าหรือเปล่า
มาดูครับว่ายิงยังไงไพโรจน์บอกชี้ออกขวาเปล่าขวาเปล่า หรือซ้ายขวาหรือซ้ายแต่ทาเดลี่ย่องมาแล้วย่องมาแล้วยิงตรงกลางครับ
โอ้โหตรงกลางครับโหเอาจนได้ครับ
โอ้โห ซื้อตรงกลางเลยครับทาเดลี่ครับแล้วประตู4เท่าครับ
ถือว่ามองมุมนี้ชัดเจนนะเพราะว่าเข้าข้างหลังแล้วก็ไปกระตุกนะครับ
แล้วมาชิป
โอ้โห